ฮัลโหลฮัลเลติดหนัวขวอีสานมาอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะสวีดัสสวัสดีพี่น้องผู้น่าฮักสุผู้สุคนเด้อจ้า ติดนัวมานำเสนอเมนูแซ่บๆนัวๆสู่พี่สู่น้องเบิงคือเก่าเหมือนเดิมค่ะเคล็ดลับวิธีอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านติดนัวขวอีสานมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิงพี่น้องจ้ามื้อนี้ติดนัวนำเสนอเมนูแกงอ่อมหวายใส่กระดูกหมูนัวๆแซ่บๆสู่พี่สู่น้องเบิงค่ะ
เอา
ผู้ใดมักแกงหวายรอติดตามรับชมเด้อวัตถุดิบบ่มีอิหยังมากมายพี่น้องค่ะง่ายคือเก่าค่ะ
วัด
เดี๋ยวนี้ฝนตกฝนลงอาหารอีสานอาหารป่าอาหารอยู่บ้านเฮาหากินง่ายเนาะพี่น้องจ๋าบ่ว่าสิเป็นเห็ดบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้บ่ว่าสิเป็นหวายปงขึ้นงามคักขนาดค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบค่ะ มีตะไคร้หอมแดงบักพริกค่ะพี่น้องค่ะตำให้มันแหลกๆค่ะพี่น้องค่ะ
ตาม
แล้วเอากระดูกหมูไปคั่วก่อนคั่วใส่กันกับเกลือแล้วก็เครื่องเฮาเนาะคนโคเละโคเละโคเละคนสาวแล้วเฮาค่อยใส่น้ำใบยะนางค่ะน้ำใบยะนางคั้นเองแซ่บที่สุดค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหวายพี่น้องทีเด็ดค่ะอยากให้หวายอ่อนหวายขมน้อย ให้เอาไปเผาก่อนพี่น้องค่ะเผาเสร็จแล้วเราก็มาทุบแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ
หวาย
มันสิอ่อนดีดีค่ะพี่น้องผู้ใดอยากลองทำทานลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะมันสิแซ่บแท้ๆค่ะลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งค่ะแนะนำได้เลยติดนัวคอยอีสานลองมาแล้วค่ะอร่อยเด็ดอร่อยแซ่บแน่นอนค่ะแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องข้าวเบื่อค่ะบ่อยากให้มันเป็นก้อนให้มันละลายง่ายค่ะเอาไปแช่น้ำเด้อค่ะพี่น้องตำเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำนะคะใส่สักหน่อยแล้วก็เทบึ้มลงไปตามด้วยมะอึค่ะพี่น้องเทบึ้มลงไปค่ะต้มใส่พร้อมกันกับกระดูกหมูนั่นล่ะได้ที่แล้วเราค่อยเทหวายที่เราทุบนั่นล่ะค่ะเผาแล้วก็ทุบแล้วเทลงไปปาดก่อนนะคะพี่น้องค่ะให้เป็นชิ้นพอดีคำเนาะคนซาวโคเละโคเละโคเละใส่กันค่ะพี่น้องอุ้ยแซ่บแท้ๆเด้อค่ะสูตรนี้ผู้ใดอยากลองทำทานจัดได้เลยลองแล้วสิติดใจอีหลีค่ะอาหารอีสานอีกเมนูที่แซ่บที่ลืมบ่ลงค่ะพี่น้องมีอีหยังดีก็อยากมาแนะนำสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าอันใดแซ่บอันใดนัวก็อยากมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งอย่างน้อยก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องหลังจากนั้นได้ที่แล้วเราก็ใส่เห็ดหูหนูทางบ้านใดอยากใส่เห็ดเฟียงทางบ้านใดอยากใส่เห็ดขอนขาวก็ใส่ได้เด้อแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบค่ะคนสาวคนเล็กคนเละอาหารอีสานแนวกินแนวยากบ้านเฮานี่เนี่ยแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นชอบแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ยากเลยว่าแต่เฮามักว่าแต่เฮาชอบกินจั่งใดก็จัดแบบนั้น
ลอง มัก ได้
ทีแล้วเฮาก็มาปรุงค่ะใส่ปลาร้าสองบวงค่ะพี่น้องผู้ใดอยากใส่ปลาร้าตอนปลาร้าตองก็ใส่ก็ได้เด้อจ้าแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบอันนั้นก็แซ่บกับนัวคือกันด้วยผงนัวและก็น้ำปลาเล็กน้อยค่ะพี่น้องใกล้สิแล้วใกล้สิแซ่บใกล้สินัวแล้วเด้อแกงหวายแกงอ่อมหวายใส่กระดูกหมูนัวๆมันสิออกขมอำลำนิดๆนะคะแล้วก็มันสิมันจักหน่อยกระดูกหมูแล้วก็สิหวานบักอึพร้อมค่ะพี่น้องค่ะบักอึนี่แฮ่งเปื่อยแฮ่งสิแซ่บเด้อค่ะพี่น้องต้มให้มันเปื่อยๆพร้อมกันกับกระดูกหมูแล้วมันสิอำลำมันสิหอมมันสิหวานค่ะพี่น้องปิดท้ายด้วยผักอีตูใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินข้าวกินน้ำนำกันผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวสวยข้าวเช้าข้าวแลงข้าวงายมาจ้ะแกงอ่อมหวายแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง
ตาม มัน